ดีตอนเช้าครับผมพี่น้องครับ เช้านี้พาพี่น้องมาต่อนกครับผม แซมพะเนียดอยู่ครับ โอ้ครับเสียงนกขันอยู่พุ่น เดี๋ยวปลาอยู่ค้าครับตัวหนึ่งครับผม พอกระแซมพะเนียดเจ้าครับนี่ครับ ใบไม้ที่ผมใส่แซมครับพี่น้องเอิ้นต้นหยังวะนี่ครับ หน้าแล้งเนี่ยมันอยากหาใบไม้มาแซมยากอยู่ครับพี่น้อง นะครับแซมได้แล้วครับ เอาเป็นเทียนครับผม เทียนตัวนี้ตบไปทางหน้าปกติครับตัวนี้ตัวเก่าครับผมพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวพาไปลองมึงครับพี่น้องว่ามันสิ เข่าวะเมื่อกี้เสียงคู่อยู่ครับผม เดี๋ยวผมว่าจะใส่ดอนเนี่ยครับ โอ้ยเหลียวมาแต่ใส่คน ใส่ต้นดูหน่อยนี่ครับพี่น้อง ต้นดูหน่อยครับ น่าจะมาอยู่นะ ขันแถวนี้ครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย บินมา บินมาแล้วหลายตัวแล้วครับผมมัน โอ้ยเข่าเร็วขนาดเลยครับพี่น้อง พะเนียดอยู่ซื่อเลยเนาะพี่น้องเลยบัดนี้ แม่นพะเนียดบ่เนาะเนาะนี่เนาะ บ่เห็น ได้ยินแต่เสียงครับพี่น้องพะเนียดบ่ชัดครับผม เข้าเร็วขนาดเลยว่ะ โอ้นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่เห็นนกตั้งโดน เสียงน้อยครับผม เสียงนกต่อเสียงใหญ่ๆครับ ปะเนียดบ่ค่อยเห็นครับพี่น้อง มันจังไงครับ ใส่ปุ๊บเข้าปั๊บเลยครับพี่น้อง ท่านได้หาหม่องตั้งกล้องนะ บินไปเอาไป โอ้โหดีขนาดนั้นตัวนี้ ใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้ย ออกไปทางไหนมาเนี่ย โอ้หลบของหลังนะครับพี่น้อง เอา งานแล้ว ใช้หลายรอบแล้วครับพี่น้อง โดดไป โอ้ โหดีขนาด เขาเร็วขนาดครับนกตัวนี้พี่น้อง เหยียบไปเนาะ รถไป มาแล้วครับพี่น้องฝากไปเรียกทั้งนั้นครับผม อารมณ์ดีเติบครับนกตัวนี้พี่น้อง เสียงหน่อยตัวนี้ เหยียบไปบ่ ฮึบ โอ้ มาเลยทั้งล่างครับผม ขึ้นไปลูก ขึ้นไป เหยียบ เหยียบ โอ้ย พี่น้อง โอ้ย มันยั้งไว้เสย โอ้ย หยังวะ โอ้ย ยั้ง ยั้งโดน จังหวะเมื่อกี้นี่ครับผม บ่เหยียบเสยครับ โอ้ย ขึ้นงาเทิง โอ้ย บ่ได้ซ้ำครับพี่น้อง กระปูดเข้าครับผม กระปูดเข้ามากวนนกก็เลยออกครับ เมื่อกี้นี่แล่นไปไล่ออก นกเป็นตาได้ มันยั้งค้อนครับพี่น้อง เอาไว้มื้อหน้าครับพี่น้อง ค่อยมาแก้มือครับผม มื้อนี้ก็นกต่อก็ดิ้น ขนปีกหลุดหลายอยู่ครับ เดี๋ยวมาแก้มือใหม่มื้อหน้าครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย หว่านสิได้ไหมครับ โอ้ย เฮ็ดดีทำแม่นกเสียงน้อยตัวนี้พี่น้อง เฮ็ดดีขนาดครับผม คารมหลายเติบอยู่ เสียงน้อยตัวนี้ นกกระปูดมันมาก่อนเข้า แล่นไปไล่ออกครับผม เดี๋ยวค่อยมามื้อหลังครับผม แก้มือใหม่ครับผม เช้านี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ อันตรายแท้ ต่อนกก็ได้